เขาหัวเราะเยาะเธอ บอกว่าไม่มีใครในโลกเปิดตู้เซฟมูลค่า หนึ่งพัน ล้านได้ แต่เพียงห้านาทีต่อมา เสียงโลหะดังขึ้น รอยยิ้มนั้นหายไป และสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้มหาเศรษฐีคนนี้ อยากย้อนเวลากลับไปไม่เคยท้าทายเธอเลย มหาเศรษฐีหัวเราะเยาะท้าหญิงสาวเปิดตู้เซฟมูลค่า หนึ่งพัน ล้านแต่เพียงห้านาทีเขากลับหน้าซีดเสียใจ แสงไฟสีขาวเย็นเฉียบสาดลงบนห้องนิรภัยใต้คฤหาสน์ ผนังคอนกรีตหนาเย็นชื้นจนผิวหนังรู้สึกตึง เสียงเครื่องปรับอากาศหึ่งเบาแต่กดดันหัวใจ มหาเศรษฐียืนกอดอก รอยยิ้มเยาะปรากฏชัดบนริมฝีปาก แววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจของผู้ครอบครองทุกสิ่ง หญิงสาวยืนตรงหน้าตู้เซฟเหล็กสีดำ ผิวโลหะสะท้อนแสงวาวเหมือนดวงตาที่จ้องกลับมา กลิ่นโลหะผสมฝุ่นเก่าลอยค้างในอากาศ เสียงหัวเราะดังขึ้น ท้าทาย เย็นชา เขาบอกว่าตู้เซฟนี้มีมูลค่า หนึ่งพัน ล้าน ไม่มีใครเปิดได้ ไม่มีใครแม้แต่กล้าลอง หญิงสาวหลับตาชั่วครู่ ลมหายใจช้าและลึก ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสแผงรหัส เสียงติ๊กของนาฬิกาดังชัด หนึ่งวินาที อีกหนึ่งวินาที เหงื่อซึมที่ขมับ อากาศในห้องเหมือนหนักขึ้น เสียงหัวเราะเริ่มแผ่ว นาทีแรกผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มหาเศรษฐียังยิ้ม นาทีที่สอง เสียงโลหะขยับเบาเหมือนคราง รอยยิ้มเริ่มแข็งค้าง นาทีที่สาม หญิงสาวขมวดคิ้ว ดวงตาแน่วแน่ขึ้น นิ้วเคลื่อนไหวเร็วและแม่นยำ เสียงคลิกดังชัด หัวใจทุกคนหยุดเต้นชั่วขณะ นาทีที่สี่ มหาเศรษฐีกลืนน้ำลาย มือที่เคยนิ่งเริ่มกำแน่น อากาศเย็นจัดเหมือนถูกดูดออก แสงไฟสั่นไหวเล็กน้อย นาทีที่ห้า เสียงปลดกลอนดังลึกจากภายใน โลหะสั่นสะเทือน ประตูตู้เซฟขยับ ช้า หนัก หน้าหวาดหวั่น สีหน้ามหาเศรษฐีซีดเผือด รอยยิ้มหายไป ดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ กลิ่นบางอย่างเล็ดลอดออกมา ไม่ใช่กลิ่นเงิน ไม่ใช่กลิ่นทอง หญิงสาวหยุดมือไว้ที่ขอบประตู สัมผัสความเย็นเยือกที่ไหลผ่านฝ่ามือ ภายในตู้มืดลึก เงาบางอย่างซ้อนทับกัน เหมือนความลับที่ถูกฝังมานาน เสียงหายใจของมหาเศรษฐีสั่น เหงื่อหยดลงพื้นหินเย็น เขาถอยหลังหนึ่งก้าว แสงไฟสะท้อนสิ่งที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น ความจริงเริ่มเผยตัว และบรรยากาศในห้องนิรภัยก็เปลี่ยนไปทันทีเงาภายในตู้เริ่มชัดขึ้นเมื่อประตูเปิดกว้าง กล่องกำมะหยี่สีแดงวางเรียงอย่างเป็นระเบียบ แต่สิ่งที่ทำให้ลมหายใจติดขัดไม่ใช่กล่องเหล่านั้น เป็นเอกสารเก่า กระดาษเหลืองกรอบ มีกลิ่นอับของอดีต หญิงสาวหยิบแผ่นหนึ่งขึ้นมา ปลายนิ้วรับรู้ถึงรอยยับ ชื่อบนหัวกระดาษทำให้ดวงตาไหววูบ เสียงหัวใจเต้นดังในหู เหมือนกลองที่เร่งจังหวะ อากาศในห้องแน่นจนหายใจยาก มหาเศรษฐีส่ายหน้า ริมฝีปากสั่น เสียงกระซิบหลุดออกมาอย่างไม่ตั้งใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่ขากลับอ่อนแรง เหมือนถูกแรงมองไม่เห็นกดทับ หญิงสาวเปิดกล่องถัดไป แสงไฟสะท้อนโลหะสีหม่น ไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่เพชร เป็นกุญแจ หลายดอก แต่ละดอกมีป้ายหมายเลข ความเย็นจากโลหะไหลผ่านมือ ความทรงจำที่ไม่ใช่ของเธอแล่นเข้ามา เหมือนเสียงร้องที่ถูกขัง มหาเศรษฐีเริ่มหายใจแรง หน้าอกกระเพื่อมถี่ เหงื่อไหลเป็นสาย เขาพยายามพูด แต่เสียงติดคอ ดวงตาจ้องเอกสารในมือหญิงสาว หญิงสาวอ่านต่อ บรรทัดแล้วบรรทัดเล่า ถ้อยคำเผยความจริงที่ถูกปิดผนึก ชื่อบัญชี วันที่ ลายเซ็น ทุกอย่างคุ้นเคยเกินไป เหมือนภาพสะท้อนในกระจกแตก พื้นห้องนิรภัยเย็นเฉียบ แต่หลังของเธอร้อนวาบ ความโกรธผสมความเจ็บปวดไหลรวมกัน เสียงโลหะจากตู้เซฟดังอีกครั้ง เหมือนถอนหายใจยาว ความลับทั้งหมดไม่อาจซ่อนต่อไป มหาเศรษฐีทรุดตัวลง มือสั่นเทา ดวงตาแดงก่ำ เขามองหญิงสาว เหมือนมองคำพิพากษา ที่ไม่มีทางหลีกหนี หญิงสาวเงยหน้า แววตานิ่งสงบอย่างน่ากลัว มือกำเอกสารแน่น แสงไฟสาดลงบนความจริงทั้งหมด และแรงสั่นสะเทือนในห้องนิรภัยยังไม่หยุดลงเสียงเครื่องปรับอากาศยังดังหึ่ง แต่เหมือนอยู่ไกลออกไป ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเลือน หญิงสาวก้าวเข้าไปในตู้เซฟ รองเท้าสัมผัสพื้นโลหะเย็นจัด ความเย็นไหลขึ้นมาถึงหัวเข่า ด้านในลึกกว่าที่คิด แสงไฟส่องไม่ถึงมุมสุดท้าย เงาดำทับซ้อนกันเหมือนรอยแผล เธอเอื้อมมือไปแตะผนังด้านหลัง ปลายนิ้วสัมผัสรอยขีดข่วน ร่องรอยที่ไม่ควรมี เสียงหายใจของมหาเศรษฐีดังอยู่ข้างหลัง ถี่ หนัก เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หญิงสาวดึงแผ่นเหล็กบางออก กลไกซ่อนเลื่อนออกช้าๆ เสียงเสียดสีบาดหู ด้านหลังปรากฏช่องลับ เล็ก มืด ลึก กลิ่นอับรุนแรงพุ่งออกมา กลิ่นที่ไม่ใช่โลหะ กลิ่นที่เหมือนความกลัว เธอส่องไฟเข้าไป สิ่งที่เห็นทำให้มือแข็งค้าง ลมหายใจหยุดชั่วขณะ มีแฟ้มหนาเรียงซ้อน มีรูปถ่าย มีชื่อคน บางชื่อถูกขีดฆ่า บางชื่อวงกลมสีแดง วันที่ข้างๆทำให้หัวใจเต้นแรง มหาเศรษฐีร้องออกมาเสียงแผ่ว เหมือนสัตว์ที่ติดกับ เขาคลานเข้ามาใกล้ เขาพยายามคว้าแฟ้ม แต่หญิงสาวขยับหลบ สายตาแข็งกร้าว แสงไฟสะท้อนดวงตาเธอ เย็น นิ่ง ไร้ความลังเล เสียงโลหะภายนอกดังขึ้น เหมือนประตูหนักถูกเปิด แรงสั่นสะเทือนส่งผ่านผนัง มหาเศรษฐีเงยหน้า สีหน้าตื่นตระหนกมากขึ้น ริมฝีปากซีดขาว หญิงสาวกำแฟ้มแน่น เอกสารสั่นตามจังหวะหัวใจ ความจริงทั้งหมดกำลังจะถูกดึงออกมาสู่แสงสว่าง และในห้องนิรภัย ความเงียบเริ่มกดทับทุกลมหายใจเสียงฝีเท้าดังสะท้อนจากทางเดินเหล็ก ช้า หนัก เป็นจังหวะที่ทำให้หัวใจบีบรัด มหาเศรษฐีตัวแข็ง สายตาหันไปยังประตู เหมือนสัตว์ที่รู้ว่าทางหนีกำลังหายไป หญิงสาวไม่หันกลับ เธอก้มมองแฟ้มในมือ นิ้วเปิดหน้าถัดไปอย่างมั่นคง ภาพถ่ายปรากฏ ใบหน้าคนธรรมดา รอยยิ้มที่หยุดอยู่ในอดีต อุณหภูมิในห้องลดต่ำลง ผิวหนังรู้สึกชา ลมหายใจกลายเป็นไอจาง ชื่อในแฟ้มตรงกับเสียงกระซิบที่เคยได้ยิน เรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าพูด คืนที่ไม่มีใครกลับบ้าน มหาเศรษฐีเริ่มสั่นทั้งตัว เขาพยายามลุก แต่เขาทรุดลงอีกครั้ง เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา โลหะกระทบโลหะ ดังชัดขึ้นทุกวินาที หญิงสาวปิดแฟ้ม เสียงดังแห้ง เหมือนคำตัดสิน เธอเงยหน้ามองเขา สายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ ความเงียบหนักอึ้งกว่าคำพูดใด มหาเศรษฐีหลบสายตา ลมหายใจขาดเป็นช่วง มือปิดหน้าเหมือนพยายามซ่อนความจริง แสงไฟกระพริบ เงาบนผนังบิดเบี้ยว เหมือนอดีตที่ดิ้นรนจะหนี หญิงสาวก้าวออกจากตู้เซฟ แฟ้มแนบอก หัวใจเต้นแรงแต่มั่นคง เสียงประตูด้านนอกดังขึ้นอีกครั้ง แรงกระแทกสั่นสะเทือนพื้น อากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงฉาน เต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ไม่เคยรู้จัก และความจริงทั้งหมด กำลังรอคอยช่วงเวลาที่จะถูกเปิดเผย ในห้องนิรภัยที่ไม่มีที่หลบซ่อนอีกต่อไป เสียงกลอนประตูหลักเลื่อนเข้าที่ ดังหนัก ก้องกังวาน มหาเศรษฐีสะดุ้ง เหมือนถูกตัดทางหนีสุดท้าย ดวงตาวิ่งวุ่นหาที่พึ่ง หญิงสาวยืนหยุด รับรู้แรงสั่นสะเทือนผ่านฝ่าเท้า พื้นเย็นจัดจนรู้สึกถึงกระดูก เธอสูดลมหายใจ กลิ่นโลหะผสมเหงื่อและความกลัว ลอยคลุ้งรอบตัว เสียงฝีเท้าใกล้มากขึ้น เงาคนทาบลงบนผนังคอนกรีต ยาว บิดเบี้ยว มหาเศรษฐีเอื้อมมือมาทางเธอ นิ้วสั่น เปียกชื้น เสียงเขาแหบพร่า แทบไม่เป็นคำ เต็มไปด้วยความอ้อนวอนที่สายเกินไป หญิงสาวไม่ถอย หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ แต่แววตานิ่ง เธอเปิดแฟ้มอีกครั้ง หน้าเอกสารสุดท้ายปรากฏ ตราประทับสีเข้ม วันที่บนกระดาษ ทำให้ลมหายใจเธอสะดุด ภาพในหัวซ้อนทับกับอดีตที่ไม่เคยลืม เสียงโลหะด้านนอกดังขึ้น เหมือนการเตรียมพร้อม เหมือนทุกอย่างถูกจัดวางมาแล้ว มหาเศรษฐีเริ่มร้องไห้ น้ำตาไหลไม่หยุด หยดลงบนพื้นเย็นเฉียบ หญิงสาวกำกระดาษแน่น ปลายนิ้วขาวซีด ความจริงหนักอึ้งกว่าที่คิด เงาคนหลายเงาหยุดอยู่หน้าประตู ความเงียบขยายตัว กดทับทุกลมหายใจ ในห้องนิรภัย ไม่มีเสียงหัวเราะอีกต่อไป มีเพียงความกลัวที่แผ่ซ่าน และบางสิ่งกำลังจะถูกดึงออกจากความมืดหญิงสาวเงยหน้าขึ้น สายตาจับจ้องเงาที่หยุดนิ่งหลังประตู เธอได้ยินเสียงลมหายใจของคนหลายคน ชัดเจน ใกล้เกินไป แสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหว เงาบนผนังคอนกรีตขยับช้า เหมือนสิ่งมีชีวิต มหาเศรษฐีคลานถอยหลัง หลังชนตู้เซฟ เสียงโลหะดังทึบ เขาส่ายหน้าแรง ริมฝีปากพึมพำคำปฏิเสธ แต่เสียงไม่ดังพอจะกลบความจริง หญิงสาวก้าวไปอีกก้าว รองเท้ากระทบพื้น เสียงนั้นดังกว่าที่คิด แฟ้มในมือหนักขึ้น เหมือนดูดแรงจากแขน เหมือนความลับไม่ต้องการถูกถือไว้คนเดียว เธอเปิดแฟ้มหน้าสุดท้าย มีภาพถ่ายหนึ่งใบ ขอบกระดาษคมบาดนิ้ว เลือดซึมออกมา สีแดงสดตัดกับกระดาษซีด กลิ่นคาวจางลอยขึ้น ดวงตาในภาพจ้องกลับมา คุ้นเคย ใกล้ชิด หัวใจเธอเต้นแรง แรงจนเจ็บหน้าอก เสียงในหัวดังอื้อ มหาเศรษฐีเห็นภาพนั้น เขากรีดร้อง เสียงแตกพร่า เหมือนถูกฉีกจากข้างใน เขาพยายามคลานเข้ามา มือเอื้อมคว้าอากาศ แต่ไม่มีใครช่วย เสียงกลอนประตูดังอีกครั้ง ช้า หนัก เด็ดขาด เงาด้านนอกขยับ มีเสียงโลหะกระทบกัน สั้น เฉียบ หญิงสาวหลับตา สูดลมหายใจลึก กลิ่นความกลัวผสมเลือดยังชัด เมื่อเธอลืมตา แววตาเปลี่ยนไป นิ่ง แข็ง ไม่เหมือนเดิม ภายในห้องนิรภัย อากาศเหมือนหยุดนิ่ง และความจริงที่ถูกกักขังกำลังรอใครบางคนเอื้อมมือไปแต่หญิงสาวก้าวเข้าใกล้แสงไฟ เงาของเธอทาบทับภาพถ่ายในมือ เหมือนอดีตซ้อนกับปัจจุบัน เสียงโลหะด้านนอกหยุดกระทันหัน ความเงียบที่ตามมาหนักอึ้ง กดลงบนอกทุกคน มหาเศรษฐีหายใจถี่ เสียงฟืดฟาดหลุดจากลำคอ เหมือนคนกำลังจมน้ำ หญิงสาวยกภาพถ่ายขึ้น แสงสะท้อนทำให้รายละเอียดชัดขึ้น รอยยิ้มในภาพไม่ควรหยุดอยู่ตรงนั้น เธอจำได้ คืนฝนตก กลิ่นดินเปียก เสียงประตูที่ปิดดังเกินไป มือของเธอสั่น แต่ไม่ปล่อยภาพ ปลายนิ้วรู้สึกถึงขอบคมของความจริง มหาเศรษฐีร้องเรียกชื่อหนึ่ง เสียงแตก สั้น เต็มไปด้วยความกลัว ชื่อเดียวกับในแฟ้ม ชื่อเดียวกับภาพ ชื่อที่ไม่ควรถูกลืม แสงไฟกระพริบแรง ห้องนิรภัยเหมือนหายใจไม่ออก เงาบนผนังสั่นไหว หญิงสาวก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แต่ดวงตายังคงจ้องเขา เสียงฝีเท้าด้านนอกเริ่มขยับอีกครั้ง คราวนี้ชิดประตูมาก ใกล้จนรู้สึกถึงแรงสั่น มหาเศรษฐีทรุดตัว มือปิดใบหน้า เสียงสะอื้นดังสะท้อน หญิงสาวกำแฟ้มแน่น ภาพถ่ายแนบอก ความเย็นจากกระดาษซึมผ่านเสื้อ อากาศในห้องนิรภัยหนักขึ้นทุกวินาที เหมือนกำลังรอคำตัดสิน และบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่หลังประตูเหล็กประตูเหล็กสั่นเล็กน้อย เสียงกลอนเสียดสีกันช้า เหมือนกำลังตัดสินใจ หญิงสาวขยับนิ้ว รู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกมา ฝ่ามือเย็นจนชา มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงฉาน เต็มไปด้วยความสิ้นหวังที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาส่ายหน้าอีกครั้ง แรง ถี่ เหมือนพยายามลบภาพในมือเธอ หญิงสาววางแฟ้มลงบนพื้น เสียงกระทบดังทึบ เอกสารกระจายออกบางส่วน แผ่นหนึ่งเลื่อนออกมา หยุดตรงปลายรองเท้าเขา ชื่อบนกระดาษเด่นชัด มหาเศรษฐีตัวแข็ง ลมหายใจหยุดชะงัก เหมือนเวลาถูกหยุด แสงไฟสะท้อนหยดเหงื่อบนหน้าผาก ไหลช้า เหมือนนับถอยหลัง หญิงสาวก้มลง หยิบเอกสารแผ่นนั้นขึ้น ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย เธออ่าน ทุกคำชัด ทุกบรรทัดเหมือนมีน้ำหนัก เสียงฝีเท้าด้านนอกหยุดนิ่ง ความเงียบแผ่ขยาย แน่นจนเจ็บหน้าอก มหาเศรษฐีเริ่มสั่นทั้งตัว ฟันกระทบกัน เสียงดังแผ่ว หญิงสาวเงยหน้าขึ้น สบตาเขาโดยตรง แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ประตูเหล็กขยับอีกครั้ง ช่องแสงเล็กๆปรากฏ อากาศเย็นไหลเข้ามา ในห้องนิรภัย ความจริงทุกชิ้นเริ่มเรียงตัว และบางสิ่งกำลังจะถูกพูดออกมา แม้ไม่มีใครพร้อมจะฟังแสงจากช่องประตูตัดผ่านความมืด พาดลงบนพื้นคอนกรีตเป็นเส้นคม เหมือนเส้นแบ่งชะตา หญิงสาวยืนนิ่ง ผิวหนังรับรู้ลมเย็นที่ไหลเข้ามา กลิ่นภายนอกปะทะกับกลิ่นอับภายใน มหาเศรษฐีเบือนหน้าหนีแสง ดวงตาหรี่ลง เหมือนความจริงแสบเกินจะมอง เสียงโลหะภายนอกขยับอีกครั้ง ช้า มั่นคง ไม่มีความลังเล หญิงสาวยกเอกสารขึ้นสูง กระดาษสั่นเล็กน้อยตามลมหายใจ แต่ตัวอักษรยังคมชัด เธออ่านชื่อซ้ำในใจ เสียงนั้นก้องในหัว ดังยิ่งกว่าเสียงใดในห้อง มหาเศรษฐีกระเถิบถอย หลังชิดผนังเย็น ฝ่ามือกดพื้นแน่น เหงื่อหยดลงข้างตัว รวมกับคราบน้ำตา เปื้อนพื้นเป็นรอยเข้ม แสงไฟเหนือศีรษะหยุดกระพริบ สว่างนิ่ง เผยทุกมุมอับ เงาของหญิงสาวทอดยาว ทับร่างที่ทรุดอยู่ เหมือนอดีตยืนคร่อมปัจจุบัน เสียงฝีเท้าด้านนอกดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้ประตูมาก ใกล้จนโลหะสั่น หญิงสาวก้าวไปข้างหน้า หนึ่งก้าว มั่นคง รองเท้ากระทบพื้นดังชัด เสียงนั้นสะท้อนกลับ เหมือนคำถามที่ไม่อาจหลบ มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ปากอ้าค้างเหมือนจะพูด แต่เสียงใดไม่ออกมา เอกสารในมือหญิงสาวเย็นเฉียบ เหมือนดูดความอบอุ่นจากร่าง น้ำหนักของมันกดลงบนหัวใจ ภายในห้องนิรภัย ทุกสิ่งหยุดรอ และความจริงกำลังขยับเข้าใกล้ขอบของการเปิดเผย หญิงสาวหยุดตรงเส้นแสง ปลายรองเท้าแตะขอบความสว่าง ความเย็นจากพื้นคอนกรีตยังไหลขึ้นมาตามขา เธอเงยหน้าขึ้นช้า มองผ่านช่องประตูแคบ เห็นเงาร่างหลายเงาซ้อนทับกัน เสียงลมหายใจด้านนอกดังไม่สม่ำเสมอ เหมือนทุกคนกำลังกลั้น เหมือนรอใครบางคนพลาดเพียงนิดเดียว มหาเศรษฐีเริ่มสั่นแรงขึ้น ไหล่กระตุก ฟันกระทบกันถี่ หญิงสาวกำเอกสารแน่น ขอบกระดาษกดฝ่ามือจนเจ็บ ความเจ็บนั้นทำให้สติชัดเจน เธอก้มมองเขา ร่างที่เคยยืนสูง บัดนี้เล็กลงอย่างน่าประหลาด แสงสะท้อนในดวงตาเขาสั่นไหว เต็มไปด้วยภาพที่ไม่อาจลบ เต็มไปด้วยชื่อในแฟ้ม เสียงโลหะจากกลอนประตูดังอีกครั้ง คราวนี้ยาวกว่าเดิม เหมือนการยืนยัน อากาศเย็นทะลักเข้ามาแรงขึ้น กระทบผิวจนขนลุก กลิ่นภายนอกชัดเจนขึ้นทุกวินาที หญิงสาวสูดลมหายใจ อกขยาย หัวใจเต้นช้าลงอย่างผิดปกติ เธอขยับเอกสารในมือ กระดาษเสียดสีกันเบา เสียงนั้นดังชัดในความเงียบ มหาเศรษฐีหลับตาแน่น น้ำตาไหลออกมาอีก หยดลงบนพื้นเป็นวงเข้ม แสงจากช่องประตูขยายกว้างขึ้นเล็กน้อย เงาด้านนอกเริ่มเคลื่อนไหว แรงสั่นสะเทือนส่งผ่านผนัง ในห้องนิรภัย ความจริงไม่ได้รอคำอนุญาตอีกต่อไป และบางสิ่งกำลังจะถูกดึงออกจากความมืด ต่อหน้าทุกสายตาที่ไม่อาจหลบหนีหญิงสาวก้าวผ่านเส้นแสง เงาของเธอแตกออกเป็นสองด้าน สว่างและมืด เสียงประตูเหล็กครูดช้า โลหะเสียดสีกันยาว ทำให้ฟันสั่นโดยไม่รู้ตัว เธอได้ยินเสียงหัวใจของตนเอง ดัง ชัด เหมือนเคาะจากข้างใน มหาเศรษฐีเอื้อมมือออกมาอีกครั้ง ปลายนิ้วสั่น ว่างเปล่า สายตาเขาจับจ้องเอกสาร เหมือนมองหลุมลึก ที่ไม่มีทางปีนกลับ หญิงสาวหยุดยืน แสงจากด้านนอกส่องเข้ามาเต็มใบหน้า เผยรอยแผลเล็กๆบนแก้ม ร่องรอยจากอดีตที่ไม่เคยหาย เสียงกระซิบดังจากหลังประตู เบา แต่ชัดเจน เหมือนชื่อถูกเรียก ร่างมหาเศรษฐีกระตุก เขาหันไปทางเสียงนั้นทันที ความกลัวไหลผ่านดวงตา หญิงสาวก้มลงหยิบภาพถ่ายอีกใบ ขอบกระดาษเย็น ราวกับเพิ่งถูกแช่แข็ง ภาพนั้นทำให้ลมหายใจเธอสะดุด ความทรงจำปะทะเข้ามา แรงจนภาพรอบตัวสั่นไหว เสียงโลหะดังสนั่น ประตูเปิดกว้างขึ้นอีก แสงสว่างทะลักเข้ามาเต็มห้อง เงาทุกเงาหายไป ไม่มีที่ซ่อน ไม่มีมุมมืด มหาเศรษฐีทรุดตัวต่ำลงกว่าเดิม เหมือนถูกกดด้วยน้ำหนักที่มองไม่เห็น เสียงสะอื้นติดค้างในลำคอ หญิงสาวยืนอยู่กลางแสง มือกำความจริงแน่น หัวใจเต้นหนักแต่มั่นคง ในห้องนิรภัย อากาศสั่น ผนังเหมือนบีบเข้าหากัน และช่วงเวลาที่ทุกอย่างถูกซ่อนกำลังถูกบังคับให้เผชิญหน้าหญิงสาวขยับนิ้วช้าๆ รู้สึกถึงแรงสั่นของกระดาษ เหมือนความจริงยังดิ้นอยู่ในมือ เสียงจากด้านนอกเงียบลง เงียบจนได้ยินเสียงเลือดไหลในหู ความกดดันอัดแน่นในอก มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงบวม เต็มไปด้วยคำขอที่ไม่ออกมาเป็นเสียง เขาพยายามลุก เข่ากระแทกพื้น เสียงดังแห้งและเจ็บ หญิงสาวมองภาพถ่ายในมือ ใบหน้าในภาพชัดเจนขึ้นเมื่อแสงส่อง รอยยิ้มที่หายไปจากโลกนี้นานแล้ว ความเย็นแล่นผ่านสันหลัง เหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้เกินไป ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง อากาศในห้องขยับ เหมือนกำลังไหลไปทางประตู เหมือนทุกอย่างกำลังถูกดูดออก มหาเศรษฐีเอามือทุบพื้น เสียงทึบ สั้น สิ้นหวัง หญิงสาวสูดลมหายใจอีกครั้ง กลิ่นโลหะ กลิ่นฝุ่น กลิ่นความกลัว เธอก้าวไปใกล้เขา รองเท้าหยุดห่างเพียงไม่กี่ก้าว ระยะที่มองเห็นทุกความสั่นไหวบนใบหน้า เอกสารในมือเธอเอียงเล็กน้อย แสงสะท้อนตัวอักษรให้คมขึ้น ชื่อและวันที่เด่นชัด เสียงโลหะด้านนอกดังเบา เหมือนสัญญาณ เหมือนการเตือน หญิงสาวเงยหน้าขึ้น สายตานิ่ง หนัก ไม่เปิดช่องให้หลบ ในห้องนิรภัย ลมหายใจทุกครั้งเหมือนการนับถอยหลัง และความจริงที่ถูกขุดขึ้นมา ยังคงกดทับทุกคนอย่างไม่ผ่อนแรงหญิงสาวยืนนิ่ง ปล่อยให้ความเงียบกัดกินทุกความคิด หัวใจเต้นช้าลงอย่างน่ากลัว มหาเศรษฐีเงยหน้ามองเธอ ริมฝีปากสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยเงาที่หลบหนีไม่พ้น แสงไฟเหนือศีรษะส่องลงตรงกลางห้อง ฝุ่นลอยช้า เหมือนเวลาถูกยืดออก หญิงสาวก้มลงเล็กน้อย เอกสารใกล้ระดับสายตาเขา ตัวอักษรสะท้อนแสงจนแสบตา มือของมหาเศรษฐีขยับ ช้า ลังเล เหมือนจะคว้า เหมือนจะถอย เสียงฝีเท้าด้านนอกดังอีกครั้ง หนักแน่น ไม่เร่งรีบ แรงสั่นสะเทือนผ่านพื้น ขึ้นมาตามขา ไปถึงหน้าอก หญิงสาวรู้สึกถึงความเย็นที่แทรกในลมหายใจ ทุกครั้งที่สูด เหมือนรับเอาความจริงเข้าไปลึกขึ้น มหาเศรษฐีก้มหน้าลง ไหล่ทรุด เสียงสะอื้นขาดห้วง แสงจากประตูสะท้อนหยดน้ำตาบนพื้น เป็นจุดเล็กๆ แต่ชัดเจน หญิงสาวขยับเอกสาร กระดาษเสียดสีกันเบา เสียงนั้นดังชัดในความเงียบ เธอมองผ่านเขาไปยังประตู เงาที่อยู่ด้านนอกยังไม่ขยับ รอ นิ่ง แน่วแน่ ในห้องนิรภัย ความกดดันเหมือนอากาศกำลังหนาแน่นขึ้น ทุกการขยับกลายเป็นเรื่องใหญ่ และสิ่งที่ถูกปิดซ่อนมานาน ยังคงรอจังหวะถัดไปที่จะปะทะทุกลมหายใจหญิงสาวหลับตาชั่วครู่ ปล่อยให้ลมหายใจไหลผ่านความเจ็บปวดทั้งหมด เมื่อเธอลืมตา แววตานั้นสงบ เหมือนคนที่ตัดสินใจแล้ว เธอวางเอกสารลงบนพื้น ตรงหน้ามหาเศรษฐี อย่างช้าและมั่นคง เสียงกระดาษแตะคอนกรีต ดังเบา แต่หนักหน่วง มหาเศรษฐีมองมัน ร่างกายแข็งค้าง เหมือนรับรู้ชะตากรรมของตนเอง แสงจากประตูส่องเข้ามาเต็มห้อง ความมืดที่เคยปกปิดทุกอย่างหายไป เหลือเพียงความจริงเปลือยเปล่า หญิงสาวก้าวถอยหลัง หนึ่งก้าว สองก้าว หัวใจยังเต้น แต่ไม่สั่นอีกต่อไป เสียงประตูเปิดกว้าง อากาศใหม่ไหลเข้ามา พัดพาความอับชื้นออกไป เธอหันหลัง ไม่มองกลับ ไม่ต้องการคำอธิบายใด เบื้องหลัง มหาเศรษฐีนั่งนิ่ง ท่ามกลางสิ่งที่เขาเคยซ่อน ภายในห้องนิรภัย ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีอำนาจ มีเพียงความจริงที่ถูกเปิดออก และในความเงียบนั้น ทุกอย่างจบลงอย่างที่ควรจะเป็น